สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้มาเจอกันนะครับในวันอังคารที่ 23 ธันวาคม 2568 ครับก็มีข้อมูลของฟุตบอลที่น่าสนใจนะครับมาฝากกันหนึ่งตัวหน้าคลิปเหมือนเดิมนะครับ <coughs> สำหรับของผมวันนี้ครับไปที่ฟุตบอลโปรตุเกสคัพนะครับในรอบคัดเลือกรอบที่ 5 นะครับ คาลดัชนะครับเจอกับสปอร์ติ้งบรากานะครับผมโดยเจ้าถิ่นเนี่ยเป็นทีมมาจากในลีก 3 นะครับของโปรตุเกสเลยนะฮะส่วนทางด้านของสปอร์ติ้งบรากาก็อยู่ในลีกสูงสุดนะครับโดยนัดล่าสุดเนี่ยทางด้านของดาลัสก็แพ้ในลีกครับซึ่งพวกเขาแพ้ในลีกเนี่ย 5 เกมติดเข้าไปแล้วนะฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะสำหรับเกมลีกส่วนทางด้านของสปอร์ติ้งบรากาครับก็ในลีกล่าสุดเนี่ยบุกไปแพ้เอสโตริลมาครับ0-1 ซึ่งในรายการนี้เนี่ยบราก้านัดล่าสุดนะครับเป็นการเปิดบ้านชนะนาซิองนาไปได้4-2นะครับส่วนเจ้าถิ่นเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีครับรอบที่แล้วเนี่ยเล่นเยือนด้วยนะไปเยือนทอนเดล่าก็เสมอในเวลา 0-0 นะครับแล้วก็พวกเขาเนี่ยยื้อจนต้องยิงจุดโทษนะแล้วก็ชนะจุดโทษมาได้นะครับผมก็วันนี้เนี่ยโจทย์ก็คือสปอร์ติ้งบราก้าต้องชนะ2ประตูเพื่อเจ้าไว้ก่อนนะครับ3ประตูเพื่อที่จะเฮดังซึ่งผมมองว่าก็อาจจะไม่ใช่งานง่ายสักเท่าไหร่ครับเชื่อว่าเกมนี้บราก้าเองก็อาจจะมีการ rotation ผู้เล่นอยู่พอสมควรนะครับดังนั้นโอกาสที่จะชนะไม่ขาดถึง3ประตูก็มีครับหรืออาจจะชนะแค่ประตูเดียวด้วยครับเกมนี้ขอเลือกเชียร์เจ้าถิ่นครับเลือกเชียร์ไปที่คาวดัชครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับ ฟุตบอลค่ำคืนวันอังคารที่ 23 ธันวาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่นะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึก African Cup of Nations 2025 นะครับที่โมร็อกโกนะครับนัดแรกเป็นคู่ของตูนิเซียนะครับพบกับ อูกันดานะครับ โดยเกมคู่นี้เนี่ย ตูนิเซียตัวผู้เล่นเนี่ยค่อนข้างจะดีกว่าอูกันดาพอสมควรนะครับแล้วก็สถิติคู่นี้เจอกันเนี่ยน่าจะนัดหนึ่งนะครับซึ่งตูนิเซียก็ชนะ อูกันดาไป เกมนี้ผมยังดูว่าตูนิเซียแข็งแกร่งกว่าตามโจทย์เนี่ยยิงเม็ดหนึ่งเนี่ยเฮเบาๆผมยังดูว่า เม็ดหนึ่งมีครับลุ้นเม็ดที่2เพื่อเฮเต็มๆเท่านั้นเองนะครับคู่นี้ผมเชียร์ไปที่ ตูนิเซียครับ
สวัสดีแฟนๆบอลเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลถ้วยของตุรกี เกมคู่ระหว่างเฟเนบาเช่พบกับเบซิกตัสนะครับ ลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่งครับ ก็ผลงานของทั้งคู่นะครับในช่วงที่ผ่านมาเฟเนบาเช่ 5 เกมหลังสุดชนะ 3 แล้วก็เสมอ 2 นะครับ ฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้ ส่วนเบซิตัสเองก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับไม่แพ้ใครชนะ 2 แล้วก็เสมอ 3 ตามสถิติการเจอกันคู่นี้นะครับ5ครั้งหลังเนี่ยก็ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะนะครับเป็นเฟเนบาเช่ชนะ 3 เกม ส่วนเบซิกตัสชนะ 2 เกมนะครับล่าสุดเจอกันที่บ้านของเบซิกตัสในฟุตบอลลีกนะครับเป็นเฟเนบาเช่บุกชนะได้นะครับ3-2 วันนี้เงื่อนไขเนี่ยก็ให้ทางเจ้าถิ่นนะครับอย่างเฟเนบาเช่ต้องมี 1 ประตูเพื่อเฮเบานะครับดูแล้วก็ยังมองว่ามีโอกาสนะครับในถิ่นเนี่ยคือแข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับตัวผู้เล่นหลักๆวันนี้ก็ถือว่าพร้อมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางดูรันตาลิสกานะครับหรือแม้กระทั่งทางอักตุโคกรูนะครับก็เป็นขุมกำลังแนวรุกที่ดูมีความอันตรายนะครับในบ้านไว้ใจได้ครับอย่างน้อยเบียดชนะได้คู่นี้เลือกเจ้าถิ่นเฟเนบาเช่ครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากวันนี้เป็นโปรตุเกสซูเปอร์ลีกนะครับการแข่งขันคู่ระหว่างวิกตอเรียกิมาไรส์เจอกับสปอร์ติ้งลิสบอนก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นทีมเยือนลิสบอนที่บุกไปดูดีกว่านะครับจะต้องชนะแบบขาดลอยเท่านั้นถึงจะสมศักดิ์ศรีครับห้ามยิงเฉือนต้องมีประตูยิงขาดสถานเดียวเลยนะครับเจ้าถิ่นวิกตอเรียกิมาไรส์อันดับ 7 ก็ถือว่าอยู่ครึ่งบนตารางไม่ได้แย่นะครับแต่ก็ไม่ได้เป็นทีมท็อปของลีกเช่นเดียวกันขณะที่สปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยอยู่อันดับ 2 รองจ่าฝูงนะครับมาตรฐานชื่อชั้นบารมีต่างๆเนี่ยลิสบอนดูดีกว่าหมดเลยครับและวันนี้ก็ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาถึงเปิดมาเป็นกำแพงที่เหนือกว่านักมากขนาดนี้ แต่อย่างไรก็ตามนะครับผมมองว่า 1 เลย วันนี้กลางสัปดาห์ด้วยนะครับผมจะต้องมีการหมุนเวียน rotation นักเตะ 2 เกมเยือนลิสบอน 3 ลิสบอนยังไม่ใช่ทีมที่แข็งแกร่งรอบด้านขนาดนั้นที่จะพิชิตได้ทุกทีมขาดกระจุย วันนี้ผมว่าโอกาสชนะเนี่ยมีแน่นอนนะครับแต่โอกาสที่จะยิงเฉือนน่าจะมีมากกว่า เพราะว่าเจ้าถิ่นก็คงจะยื้อเพื่อเอาแต้มเดียวเต็มที่ด้วยองค์ประกอบทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมจึงมองว่าวิกตอเรียกิมาไรส์น่าจะมีแต้มครับอย่างน้อย 1 คะแนน หรือถ้าเกิดแพ้เต็มที่เลยคือโดนประตูเดียวครับ ขอมองไปที่วิกตอเรียกิมาไรส์ว่าจะทำได้ดีในวันนี้นะครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้ครับมีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ